โครงการค่ายเยาวชนสร้างชาติจะฝึกให้เยาวชนมีความสำนึกในการใช้ชีวิตที่มีคุณค่า คำนึงถึงการทำประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่าประโยชน์ของตัวเอง มีเยาวชนทั่วประเทศกลับไปตั้งชมรมเยาวชนสร้างชาติ
ถ้าเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนแน่ ไม่มีใครสามารถฝืนความคิดได้ เปลี่ยนความคิดเถิด แล้วเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนชีวิตแล้วเราจะมีผลต่อโลก
ชมรมเยาวชนสร้างชาติได้จัดตั้งขึ้นโดยนักศึกษาหลักสูตร นักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ สถาบันการสร้างชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่การพัฒนากระบวนการความคิด ความรู้เป็นจุดแรก โดยเห็นว่ากลุ่มเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ต้องเติบโตขึ้นไปประกอบสัมมาชีพในทุกส่วนในสังคม ในอนาคตอันใกล้นั้น หากได้รับการพัฒนาแนวคิดอย่างถูกต้อง ให้เป็นเยาวชนที่ดีเก่งกล้า อันจะนำผลดีต่อเยาวชน ครอบครัว หน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้อง สังคม และประเทศชาติ วัตถุประสงค์ของชมรมเยาวชนสร้างชาติ 1. เพื่อวางรากฐานแนวคิดความรู้มีค่านิยมในการดำเนินชีวิตทุกเรื่องอย่างถูกต้อง เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคมโดยส่วนรวม 2. เพื่อปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง และมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและสังคม 3. เพื่อพัฒนาเยาวชนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ 4. เพื่อสร้างเครือข่ายเยาวชนสร้างชาติที่มีความเข้มแข็งในการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสถานศึกษาและสังคมไทย คำปฏิญาณเยาวชนสร้างชาติ ข้าพเจ้า เยาวชนสร้างชาติ ขอปฏิญาณตน เป็นคนดี ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เป็นคนเก่ง ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอย่างเต็มศักยภาพเพื่อส่วนรวม เป็นคนกล้า กล้ายืนหยัด มีจุดยืนในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม จะปฏิบัติตนให้สมเกียรติของการเป็นเยาวชนสร้างชาติ สถาบันการสร้างชาติ